สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในแปลงมันสำปะหลังแดดร้อนๆเลยครับมันสำปะหลังอายุเพียงสองเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่ามีวิธีการดูแลแปลงมันสำปะหลังของตัวเองอย่างไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อต๋องครับ
น้องต๋องตรงนี้บ้านอะไรครับน้องต๋อง
ครับ บ้านหนองตะหนาครับ
อ่าเขตตำบลอำเภอ
ตำบลอุดมกัญญาครับ อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่าแปลงมันของน้องต๋องกี่ไร่ครับตรงนี้
อ่า ยี่สิบเอ็ดไร่อะ
ยี่สิบเอ็ดไร่
ครับ
พันธุ์อะไรครับที่เราเห็นอยู่นี้
พันธุ์เกษตรครับ
พันธุ์เกษตรนะครับอ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้อายุสองเดือนกว่าๆ
ใช่ครับ
นะครับลงหัวยัง
เนี่ยครับ ลงครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่น้องต๋องนะครับ
นี่ครับ ลงครับ
ขุดให้เราดูนะฮะอ่าและแน่นอนที่ถืออยู่เอามาใช้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช้ครับใช้
ใช้อะไรเอ่ย
โฟร์ทรี ครับ
โฟร์ที ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
ฉีดไป สี่ สี่หรือห้าครั้งนะครับ
ประมาณสี่ห้าครั้งแล้ว
ครับ ตาม
อ่า
อายุมันครับ
ตามอายุมันเนาะ
ครับ
ทำไมถึงฉีด โฟร์ที ทำไมถึงเอามาใช้
ผมว่ามัน มันเขียวดีครับ แล้วมันทน มันทน มัน มันช่วยได้ทุกสภาพครับ
อืมนะครับ นะ
เพลี้ยก็ไม่ค่อยกินนะ แต่ แต่ แต่ก็มีกิน แต่ว่ามันน้อย ส่วนน้อย น้อยมากเลยที่จะเจอ
อืมศัตรูพืชรบกวนน้อย
น้อยครับ
อ่า
ครับ
นะครับแล้วช่วงนี้แดดร้อนมากเลยนะครับอ่า
ใช่ แต่เขา เขายังเขียวอยู่
อืมนะครับนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ด้านหลังน้องต๋องนะครับเขียวสวยสดใสครับแล้วก็สองเดือนกว่าๆครับนะครับหัวคิดว่าน่าจะมาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้อาจารย์พานะครับไนจีเรียมาด้วยสองคนอ่ามาเยี่ยมแปลงของน้องต๋องนะ
ใช่ ครับ ครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวให้แนะนำชื่อแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ Hello Hello
Hi.
Uh,
So surprised being here. Um, I, I am I can't imagine how this in two months has given us this kind of uh, uh, progress.
it's amazing.
It's very, very amazing because they, they- in, in fact, that means in eight months, uh, when we'll be harvesting these things, it should be something that can surprise any farmer. Imagine having ninety tons in one hectare
And
from,
we can't wait
from,
to take this back to Nigeria.
from, from what? four tree.
Four tree.
We can't wait to get it to Africa, just not beyond Nigeria. Uh, we are so excited. <coughs> That is just one of these miracles of today. We have really seen it and we're ready to take it to Africa.
one hundred percent organic.
one hundred percent organic. You can imagine that, even helping the soil itself. Oh, that's great. So we, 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 we are assuring you that we will get these things back to Africa. And, um, we will, as a farmer, we will actually introduce it to others by showing them what we saw here. Look at it. Look at vegetation. Look at in less than two months. Oh, that's good.
Unbelievable.
Unbelievable. So, bros, we are in for good business.
Here we are.
Okay. Thank you.
Thank you.
โอเคครับเป็นไงครับน้องต๋องรู้เรื่องไหมครับ
ครับ
นะครับ
เขาบอก ดีครับ เขาชอบ
เออเออนะครับ น้องต๋องแปลเองเลยครับ ปรากฏว่าดีแน่นอนครับ ดีทั้งไทยแล้วก็ไนจีเรียในอนาคตครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรรักโลกลาไปก่อน
Definitely, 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 definitely,
ครับ
Thailand, here we come.
definitely. Yes, oh! <laughs>